สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งเป็น ซี บี อาร์ พัน อาร์ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งคันนี้มันเป็น HRC Color นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย <coughs> คันนี้มันเป็นคันที่หลายคนทักมาถามผมว่าทำไมไม่รีวิวคันนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆรีวิวไปแล้ว แล้วก็ลืมเปิดไมค์มันก็เลยไม่มีเสียงเลยทั้งคลิปเลยนะฮะ ก็นี้รีวิวให้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูสภาพรถนะครับว่า ซี บี อาร์ พัน อาร์ HRC Color ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ มีสภาพอย่างไรนะครับ หลายคนดูรูปแล้ว แต่วันนี้ทุกคนจะได้ดูเป็นวิดีโอด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะฮะ นี่ก็คือ ซี บี อาร์ พัน อาร์ ปี สองพันสิบห้า HRC นะครับผม เป็น HRC Color นะครับ คันนี้สวยมากนะฮะ ด้วยสภาพรถเนี่ยก็ตามรูปเลยนะฮะ แต่ดูคลิปวิดีโอก็น่าจะชัดเจนกว่านะครับ เป็น HRC Color ปี สองพันสิบห้า ที่เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพถือว่าสวยจริงๆนะครับ เพราะอะไรหนึ่งรถคันนี้มาดูเลขไมล์กัน นี่คือไมล์แท้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ซื้อมือหนึ่งออกศูนย์ Honda Big Wing ไม่เคยโอน ไม่เคยแจ้งย้าย ไม่เคยเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเลยนะครับ สีเดิมแท้โรงงานทั้งคันนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคนที่กำลังมองหา ซี บี อาร์ พันนะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นรถที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของสภาพรถมือสองอย่างมากนะครับ ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรเลยเรื่องสภาพนะครับ เพราะอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่เคยดูรีวิวผมอยู่แล้วนะครับ ใครที่เคยดูคลิปหรือดูคลิปก่อนๆหน้านี้ก็จะเห็นว่าผมก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของสภาพรถนะครับ ผมถอดให้ดูหมดนะครับ เพราะว่าหนึ่งอะไรผมต้องสบายใจก่อนในการขายรถหนึ่งคันด้วยสภาพรถมือสองนะครับ แล้วก็สองคือลูกค้าที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ตามก็ต้องได้เห็นสภาพรถนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีของเราทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่ได้เห็นสภาพรถอย่างแท้จริง ไม่มีปกปิด ไม่มีหมกสภาพนะครับ รถมีล้มบอกล้ม รถมีชนบอกชนนะครับ รถสภาพไม่ล้มไม่ชนก็ต้องบอกตามนั้นเลยนะ คือไม่ล้มไม่ชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถโดยรวมก่อนแล้วกัน และเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องของเอกสารกันนะครับ นี่คือตัวสภาพรถนะครับ ซึ่งจะเป็นสีเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะครับ ซึ่งผมบอกอยู่ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ว่าวิธีการสังเกตดูรถสีเดิมแท้ให้ดูอย่างไรนะครับ สติกเกอร์ทุกชิ้นนะครับที่เห็นอยู่นะครับ จะต้องเป็นสติกเกอร์ที่แปะอยู่บนสีรถนะครับ ไม่มีแลกเกอร์เคลือบทับนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ด้าน fairing ข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็เป็นสีเดิมแท้โรงงาน เงาเงาแบบนี้คลิปผมไม่มีแต่งสีไม่มีดึงสีนะครับ ไม่มีทำอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีเลยนะครับ ปรับสีเลยไม่มีเลยนะครับ นี่คือสีเดิมแท้ๆ ความใสความเงาของแลกเกอร์ก็ยังคงเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะทุกจุดเลยนะครับ สีเดิมโรงงานหมด สติกเกอร์เดิมแท้หมดนะครับ ทุกจุดเลยนะฮะสภาพรถคือแบบนี้ มาดูสภาพรถโดยรวมก่อนละกันนะครับ คันนี้มีของแต่งอะไร คันนี้ติดตั้งเป็นปั๊ม Brembo Italy สิบเก้า RCS มาให้แล้วนะครับผม แล้วก็ยังมีมือคลัตช์ของ Brembo Italy ด้วยนะครับ ก็เป็นของแท้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ชิวหน้าทรง Zero Gravity นะครับผมเป็น Double Bubble Smoke นะครับ สี Smoke นะครับค่อนข้างที่จะมีความโฉบเฉี่ยวนะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ถัดมานะครับคันนี้นะครับก็ในเรื่องของตัว fairing ข้างนะครับ ก็จะสวยเดิมแบบนี้นะครับ ท่อหม้อน้ำนะครับจะต้องเป็นแบบนี้มีรอยขีดของปากกา mark เดิมโรงงานแบบนี้ไม่เคยถูกถอดนะครับ สีรอยปากกา mark ระหว่างท่อยางกับตัวเข็มขัดรัดจะต้องอยู่ในแนวเดียวกันอย่างนี้ไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกไขนะครับนี่นะฮะทุกคนจะเห็นนะครับมีรอยปากกา mark ขาวๆอยู่ด้านในนะครับ fairing ฝาครอบเครื่องนะครับก็คือชิ้น cover ฝาครอบเครื่องก็ยังคงอยู่นะครับคันนี้เคยเปิดให้ดูภายในแล้วนะครับว่าคันนี้ภายในฝาเครื่องคือสวยหมดนะสีเดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะฮะแล้วก็สภาพรถโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเซ็นเซอร์พักเท้าก็ยังคงอยู่ครบนะครับท่อติดตั้งเป็นของ N-Spec Titanium นะครับผมเป็น Slip On นะครับตรงรุ่นแล้วก็มีไส้ที่สามารถถอดเพื่อเพิ่มความดังของเสียงได้นะครับท่อจะแบ่งเป็นสี่ท่อนนะครับคือปลายกลางคอสวมท่อนที่หนึ่งแล้วก็ท่อนที่สองด้านล่างนะครับผมซึ่งด้านในนี้นะครับก็จะมีไส้อีกหนึ่งไส้นะครับสามารถดึงออกได้ถ้าใครอยากให้ท่อดังแต่ตอนนี้มีคลิปเสียงท่อนะครับที่ถ่ายรีวิวไว้ให้ดูเดี๋ยวเราไปฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับว่าคันนี้เสียงท่อจะเป็นอย่างไรนะฮะนี่นะครับเสียงของท่อลักษณะการเดินเบาของท่อก็คือเสียงจะไปทางทุ้มแน่นนะครับไม่เสียงดังกังวานหรือเป็นแบบเสียงก้องแบบแก้วแสบแก้วหูนะครับเสียงไปทางดังทุ้มแน่นนะครับซึ่งมันมีไส้ที่อยู่ด้านล่างอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะมันมีไส้ที่อยู่ด้านในซึ่งถ้าอยากให้ดังกว่านี้เราก็เอาไส้นั้นออกแต่ตอนนี้เอาไส้ใส่ไว้อยู่ข้างในนะครับก็จะได้ยินเสียงที่ค่อนข้างที่จะเป็นทุ้มแน่นนะครับผมโอเคนะครับและนี่ก็เป็นเสียงของ ซี บี อาร์ พัน อาร์ คันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในรายละเอียดอื่นกันต่อครับ สวิงอาร์มนะครับก็จะเป็นสีเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะครับผมยางคันนี้เป็น Diablo Super Corsa นะครับผมคันนี้เป็น Super Corsa เอช พี นะครับดูสะพานยางอย่างชัดๆนะครับยางสภาพใหม่ๆนะครับนี่นะยางเป็นสายฟ้านะครับ soft ๆเลยนะสำหรับสายซิ่งนะก็ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับแล้วก็ Undertail คือสวยหมดมีท้ายสั้นนะครับติดทะเบียนอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวของ Moto Dynamic นะครับมีฝาครอบเบาะซ้อนให้นะครับแล้วก็มีเบาะซ้อนให้ด้วยนะครับคันนี้มีท่อเดิมให้ด้วยนะครับมีท้ายเดิมให้นะครับคันนี้ได้ของเดิมค่อนข้างที่จะครบนะครับแล้วก็กุญแจสองดอกนะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยให้ดูสีบริเวณที่ถังน้ำมันนะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังเป็นคงเดิมของโรงงานทั้งหมดนะครับที่แปะอยู่บนชุดสีนะครับนี่นะคือเดิมๆโรงงานจะแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่เคยถูกทำสีนะฮะแล้วก็สติกเกอร์คาดลายบริเวณนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์ที่แปะลงบน fairing แล้วก็มีการเคลือบแลกเกอร์ทับ เฉพาะถังน้ำมันเท่านั้นนะครับที่หลายๆคนต้องทราบนะว่า ซี บี อาร์ พัน สติกเกอร์ทุกชิ้นจะไม่ถูกแลกเกอร์เคลือบทับนะครับยกเว้นบริเวณถังน้ำมันเท่านั้นนะครับที่จะมีแลกเกอร์เคลือบทับเฉพาะลายนะครับแต่ถ้าเป็นพวก warning พวกนี้จะแปะลงบนสีเลยนะฮะนี่นะฮะ ก็คือจะแปะลงบนสีแท้ๆนะครับ สภาพรถโดยรวมเนี่ยคือสภาพสวยเลยนะครับแล้วซึ่งเป็นอีกคันหนึ่งที่มันดีตรงที่ว่ามันไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรนะมันไม่เคยล้มไม่เคยชนนี่คือปัญหาที่หลายคนอาจจะได้รถล้มรถชนไปในสภาพรถที่เป็นมือสองนะฮะซึ่งบางคนดูไม่เป็นก็อาจจะตกหล่นเรื่องตรงนี้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะแต่การที่ ได้ความรู้ได้ข้อมูลตรงนี้ไปก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราดูรถได้ชัดเจนขึ้นในสภาพรถนะครับ สวิงอาร์มนะครับก็ให้ดูนะครับว่าสติกเกอร์เดิมจะต้องเป็นแบบนี้หมดนะครับสติกเกอร์จากโรงงานจะเป็นแบบนี้สีเดิมแท้แบบนี้นะครับไม่มีรอยล้มไม่มีรอยขูดขีดหรือไม่มีรอยอุบัติเหตุอะไรเลยนะฮะเป็นเดิมๆใสๆแห้งๆ สติกเกอร์บาร์โค้ดที่แปะอยู่ตรงคันเกียร์ของตอนออกศูนย์ป้ายแดงก็ยังคงอยู่เลยนะครับนี่คือ mark เดิม mark เดิมทุกจุดนะฮะ เนี่ยแล้วก็สำคัญที่ผมเคยบอกประจำว่า ซี บี อาร์ พันลองดูดีๆนะครับว่าตรงนี้จะมีท่อยางอยู่สามเส้นนะครับก็คือท่อน้ำทิ้งและท่อหายใจของถังน้ำมันอยู่สองเส้นนะฮะจะต้องออกรูตรงนี้ครบสามเส้นนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะให้ดูสภาพรถโดยรวมก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพดีนะครับรอย mark ของโรงงานนะฮะรอย mark ปากกาสีขาวจากท่อหม้อน้ำก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกจุดทุกอย่างนะครับท่อหม้อน้ำสวยนะครับคอท่อก็คือสวยเดิมแบบนี้หมดนะฮะ ให้ดูรังผึ้งหม้อน้ำรังผึ้งหม้อน้ำนี่คือใสเลยนะครับใสๆแบบนี้ นะซึ่งเป็นอีกคันหนึ่งที่ สภาพเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่ชัดเจนมากนะครับไม่มีตำหนิใดๆนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็ครับคราวนี้มาดูในเรื่องของเอกสารนะครับก็คันนี้นะครับก็ยังมีคงมี book service นะครับแล้วก็มีคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษอยู่ครบนะครับผมแล้วก็สำคัญคันนี้เป็นกุญแจแท้สองดอกนะครับมีกุญแจให้สองดอกแท้โรงงานนะครับภาษีพรบนะครับภาษีก็จะเป็น หกหกนะครับแล้วก็พรบก็มีให้ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรถเนี่ยก็จะเป็น ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ นะครับคศสองพันสิบสี่จดทะเบียนสองพันสิบห้า ห้าแปดเดี๋ยวตรงนี้ผมจะดอกจันให้ทีหนึ่งว่าเราดูรถอย่างไรนะครับแต่คันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับจดทะเบียนพฤษภาห้าแปดนะครับผมรถซื้อผ่านกรุงศรีปิดไฟแนนซ์กรุงศรีก็โอนเป็นชื่อเจ้าของมือเดียวนะครับรถทะเบียนสวยนะครับเลขทะเบียนเจ็ดเจ็ดแปดแปดกรุงเทพมหานครนะฮะซึ่งคันนี้เนี่ยภาษีรายการภาษีนะครับต่อครบทุกปีไม่มีขาดต่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เขาบอกว่าหน้าสิบแปดสวยๆคือหน้าสิบแปดแบบนี้นะครับมีรายการโอนจากกรุงศรีแค่รายการเดียวมาเป็นชื่อผู้ครอบครองคนปัจจุบันคือเจ้าของที่ซื้อมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ นี่ถือว่าเรียกเป็นว่ามือหนึ่งป้ายแดงสภาพสวยเล่มสวยทุกอย่างสวยหมด คันนี้มันเป็นคศสองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับ งั้นแปลว่ารถคันนี้ก็คือ สิบสี่ สิ ซึ่งจริงๆแล้วคันนี้มันเป็นโมเดล สองพันสิบห้า HRC Color ถามว่าเราดูกันอย่างไร HRC Color สองพันสิบห้า กับ สองพันสิบสี่ แตกต่างกันอย่างนี้นะครับ ผมให้ดูในแต่ละจุดก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นรูป ในรูปที่เห็นอยู่นี่คือ Honda CBR พัน HRC ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นเฟรมรถที่เป็นสีเงินเห็นไหมฮะ เฟรมรถจะเป็นสีเงิน สวิงอาร์มจะเป็นสีเงิน กระบอกโช้คหน้าและจานเบรกหน้าจะเป็นสีทองนะครับ ตามรูปนะฮะ สังเกตดีๆนะ เฟรมสีเงิน สวิงอาร์มสีเงิน กระบอกโช้คทองและจานเบรกหน้าเป็นสีทอง แต่สีตัวรถจะเป็นสีเดียวกันเห็นไหมฮะ โอเคนะ อ่ะ คราวนี้คราวนี้มาดูจากคันนี้บ้าง คันนี้นะครับเป็น HRC สองพันสิบห้า สิบห้า ก็คือจะได้เป็นเฟรมสีดำ สวิงอาร์มสีดำ กระบอกโช้คสีดำ และจานเบรกยูทากะสีดำนะครับผม นี่คือ สิบห้า ถ้าถามว่า เอ๊ะ แล้วมันจะแตกต่างอะไรอีกระหว่างปี สิบสี่ กับ สิบห้า สิ่งที่แตกต่างรถปี สิบสี่ กับปี สิบห้า ให้ดูที่นี่ครับ รถที่เป็น สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ จะเป็นกุญแจแบบดอกทางซ้าย คือดอกยาวนะครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าเป็นรถ สองพันสิบห้า สิบหก ขึ้นมาจะเป็นดอกทางขวา คือดอกสั้น เขี้ยวใน ดอกซ้าย เขี้ยวนอก เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะ แล้วก็ สิบสี่ นะครับ จะเป็นหัวโช้คสีน้ำเงิน แต่ถ้าเป็น สิบห้า ขึ้นมาจะเป็นสีเทาแบบนี้ โอเคนะครับ ฝาถังน้ำมัน ถ้าเป็น สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ จะเป็นน็อตเจ็ดตัว จะเป็นน็อตเจ็ดตัว แต่ถ้าเป็น สิบห้า ขึ้นมาจะเป็นน็อตห้าตัวแบบนี้ โอเคนะ นี่คือความแตกต่างของตัวรถนะครับ ที่จะบอกเลยว่านี่คือรถ สิบสี่ หรือ สิบห้า และคราวนี้ผมจะบอกทริคอีกนิดนึงว่า ซี บี อาร์ พัน นะครับ หรือรถตัวพันของ Honda ดอกกุญแจตั้งแต่ปี สิบห้า ขึ้นมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ จะคล้ายๆ หกห้าศูนย์ ใช่ไหมอ่าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะฮะ จะคล้ายๆดอกกับพวก หกห้าศูนย์ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือ พลายน้ำที่อยู่ทางด้านในโลโก้ Honda สีแดงอะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวพันจะเป็นพลายน้ำที่อมแดง แต่ถ้าเป็นพวก หกห้าศูนย์ จะเป็นพลายน้ำที่ดำล้วน อ่านะ แต่สองดอกนี้คือของ ซี บี อาร์ พันนะ อ่าให้ดูจะบอกนี้ พลายน้ำที่อยู่ในโลโก้ Honda นะครับ จะเป็นอมแดง ถ้าเป็น ซี บี อาร์ พัน สองพันสิบห้า ขึ้นมานะครับ หรือตัวพันอื่นๆนะครับ ที่เป็นค่าย Honda จะมีพลายน้ำที่อยู่ในโลโก้ Honda อมแดงแบบนี้ แต่ถ้าเป็น หกห้าศูนย์ จะเป็นสีดำล้วน จะไม่มีอมแดงในโลโก้แบบนี้นะครับ โอเคนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆท่านใดที่สนใจใน ซี บี อาร์ พัน นะครับผมก็แนะนำว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถซื้อไปใช้งานได้คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นพาหนะอย่างแท้จริงไม่ใช่ภาระแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่สภาพสวยมากนะครับเพิ่งผมรื้อดูแล้วการันตีเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยมีเปิดเครื่องยกเครื่องผ่าเครื่องหรือแฟดกล่องหรือจูนหรืออะไรใดๆเลยคือ original จริงๆนะครับนี่สำหรับใครที่ชอบรถเดิมโรงงานแบบสภาพสวยๆสภาพใสๆนะครับอะไหล่เดิมครบๆนะครับมี book service คู่มือทะเบียนสวยมือเดียวป้ายแดงวิ่งน้อยคันนี้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ คันนี้นะครับที่สำหรับใครที่สนใจนะฮะ เป็นหนึ่งคันที่สำหรับการเสียเงินเป็นหนึ่งคันที่สำหรับใครที่จะต้องซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองในรุ่นนี้นะครับซึ่ง ไม่ผิดหวังแล้วก็คุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับสำหรับตัวรถนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการ service ดูแลของร้านเรานะครับก็ใครที่รับรถของลูกค้าทุกท่านนะครับเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดเซ็ตรถให้ใหม่ทั้งหมดนะครับตรวจเช็คสภาพรถภาษีพรบแล้วก็ทุกอย่างก็จะต้องครบนะครับผมซึ่งนำไปใช้งานนี้เราเข้าใจนะครับเพราะว่าเราชอบรถสวยๆลูกค้าก็ชอบลูกค้าชอบเราชอบทุกคนชอบหมดรถสวยๆแต่หาจากไหนตรงนี้คืออีกหนึ่งคันที่รถสวยนะครับผมแล้วก็ใครที่มองหา ซี บี อาร์ พันอยู่ก็แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งคันนะครับไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมีท่อเดิมท้ายเดิมเบาะเดิมกุญแจสองดอก book service คู่มือและเป็นรถ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลแท้ๆนะครับผมคันนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับก็จัดได้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับส่วนที่เหลือก็ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับการบริการแล้วก็การ service ของร้านเรานะครับใครที่ติดตามในเพจก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเราดูแลเต็มที่นะครับรถทุกคันนะครับรีวิวให้ชัดเจนไม่มีหมกสภาพนะครับเปิดให้ดูทุกจุดนะครับแล้วก็ สร้างความสบายใจให้กับลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับเราก็มีความชัดเจนในเรื่องของการ service รถแล้วก็การดูแลรถรีวิวรถด้วยสภาพรถแบบนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ นะนี่คือสภาพรถโดยรวมนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้ครับก็ที่เป็น Facebook Superbike Center ภาษาไทยแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เพื่อนเต็มแล้วนะครับก็ฝากรบกวนทุกท่านกดติดตามด้วยแล้วก็เพื่อนๆที่ดู YouTube นะครับก็ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนะครับชื่อชื่นชมเข้ามานะติชมกันเข้ามาได้นะครับใน YouTube เราก็จะพยายามรีวิวให้ได้คุณภาพแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ add ไลน์นะครับตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนะครับแล้วก็ add ไลน์ทักถามข้อมูลเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมขอคลิปเพิ่มเติมได้นะครับหรือขอ location เพื่อจะเข้ามาดูรถจริงได้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามแล้วก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ พัน อันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่สำหรับคนที่มองหา ซี บี อาร์ พัน เนี่ยไม่ผิดหวังในเรื่องของสภาพรถแน่นอนนะครับเพราะนี่คืออีกหนึ่งสีหนึ่งลายที่ หายากในตลาดตอนนี้นะครับ เพราะส่วนมากเราจะเจอสีแดง สีดำหรือสีอื่นๆนะฮะ แต่ถ้าสีนี้มีน้อยแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือรถสีแท้ ไมล์แท้ หมื่นสี่พัน โล เช็คประวัติย้อนหลังจากศูนย์ได้นะครับผม ซื้อขายด้วยความสบายใจนะครับ เรารีวิวกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพรถได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ